สาวๆท่านไหนที่กำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องฝ้า ไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดด ฝ้าเลือด ฝ้าฮอร์โมน กระหนา กระลึก กระตื้นนะคะ วันนี้เกดแนะนำนี่เลยค่ะ วิตามินสลายฝ้า ใช่คุณหรือเปล่าคะ ที่พยายามรักษาจุดด่างดำ ฝ้าสปอตเหล่านี้ทุกวิธี หาหมอ ทาครีม ยิงเลเซอร์ แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น วันนี้ค่ะ แนะนำสองตัวนี้นะคะ ตัวหนึ่งใช้ทาน อีกตัวหนึ่งใช้ทานะคะ ใช้ร่วมกันเพราะอะไร เพราะว่าฝ้านะคะ เกิดจากภายในค่ะ เราจึงจะต้องใช้สองอย่างนี้ร่วมด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ ตัว Jolasun นะคะ จะมีสองสูตรอยู่ในกล่องเดียวกัน สูตรสีขาวทานตอนเช้านะคะ สลายฝ้าเก่ายับยั้งการเกิดฝ้าใหม่ สูตรสีฟ้าทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น อิ่มน้ำหน้าเด้งรูขุมขนกระชับ ดีกว่าการทานคอลลาเจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่าตัว สารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศ แถมได้รับ certificate นะคะ ก่อนที่จะลงผลิตแคปซูลและหลังผลิตแคปซูลเรียบร้อยแล้วด้วย ต่อมาค่ะ ในเรื่องของครีม ครีมตัวนี้ของเรานะคะ จะเป็นเนื้อ fluid ค่ะ สาทำไมต้องเป็นเนื้อ fluid เพราะว่าเป็นเนื้อที่แพงที่สุดนะคะ ในปัจจุบันที่สามารถผลิตได้นะคะ และก็ดีที่สุดอีกด้วยนะคะ นี่เลยอยู่ในนี้นะคะ ครีมตัวนี้นะคะ จะสามารถลงลึกได้ใต้ชั้นผิวนะคะ มากจนถึงมากถึงเจ็ดชั้นเลยทีเดียวนะคะ เนื้อครีมจะซึมลงไปง่ายมากๆเลย วันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรักษาทุกวิธีมาแล้วไม่หายทักกันเข้ามาเลยค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นสำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรกนะคะ ส่งฟรีทั่วโลกไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม คุณได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ